รีวิวคอร์ส 5 STEP เรียนจีนทางลัดด้วยตัวเอง ในคอร์สมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเราจะเจอหน้านี้นะคะ คลิกเข้าไปที่ My Course จะเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ คลิกไปที่ Syllabus จะเจอภาพเรียนของคอร์สทั้งหมด มีคู่มือการใช้ Framework 5 บทเรียนหลัก 1 โบนัส รวมทั้งหมด 23 บทเรียนย่อยนะคะ บทที่ 1 หรือ step 1เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของการทำความเข้าใจพินอินนะคะ มีคลิปที่บัวและเพื่อนคนจีนเจ้าของภาษามาสอนพินอินแบบสั้นกระชับเข้าใจง่าย ถ้าใครอยากเรียนเพิ่มอย่างละเอียดบัวก็มีแนะนำแอป และก็ช่อง YouTube ให้ไปตามต่อได้นะคะ คือเป็นช่อง YouTube แล้วก็เป็นแอปที่บัวได้ดูมาแล้วนะคะ ว่าสอนดีสอนละเอียดแล้วก็ใช้ได้จริงค่ะ อันนี้บัวเปิดตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นคลิปที่บัวสอนพินอิน ข้างล่างเนี่ยจะมีเอกสารเป็นไฟล์ Google Sheet ให้ด้วยนะคะ
你好，大 家好，我叫波，
ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเข้าเครื่องได้เลยค่ะ
今天我跟大家聊一下
เพื่อนๆลองเรียนแบบ
拼音是什么。
สบายๆ ยังไม่ต้องเครียดนะคะ
如果你要学习中文，
ถึงแม้จะยังจำไม่ได้ทุกตัวแต่เราจะไปจำได้ดีและเข้าใจมากยิ่งขึ้นตอนที่เราเรียนคำศัพท์ค่ะ
为什么要学习？สวัสดีค่ะชื่อบัวนะคะวันนี้บัวจะมา
บัวมีทำคลิปสอนแชทภาษาจีน ใช้พินอินในการพิมพ์ เพื่อที่เราสามารถแชทพูดคุยกับเพื่อนคนจีน หรือว่า partner คนจีนของเราได้ด้วยนะคะ คอร์สนี้จะไม่มีการเรียนเขียนตัวอักษรจีนนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะทุกคนก็ต้องโหลดแป้นพิมพ์ภาษาจีนเข้ามาก่อน
เราจะตัด part การเขียนออกไปเลยค่ะ ซึ่งเป็น part ที่ยากที่สุดในภาษาจีน ปัจจุบันเราใช้โทรศัพท์มือถือในการสื่อสารกันหมดแล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ค่ะ
ไหนอื่น หรือว่าอาจจะเป็นนี่ หนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจะทำให้เราเรียนภาษาจีนได้เร็วมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
เราก็เลือก ตัวแรกนะคะคือคำว่าหนี
เรามาดู step 2 กันนะคะ step 2 จะเป็นเรื่องของคำศัพท์เทคนิคจำศัพท์ แล้วก็คลิปในการสอนใช้แอป Flashcard นะคะบัวมีคำศัพท์ที่ใช้บ่อย 1,000 คำให้ แล้วก็เป็นฟอร์มที่ทุกคนสามารถ Copy ไปใส่ในแอป Flashcard ได้แบบง่ายๆนะคะ สามารถดาวน์โหลดเข้าเครื่องได้เลยค่ะ ซึ่งไฟล์คำศัพท์จะแบ่งออกเป็น 2 เลเวลนะคะ มีอย่างละ 500 คำค่ะ ต่อไป step 3 hack ไวยากรณ์จีนหรือ grammar จีนภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะมาในรูปแบบเอกสาร e-book นะคะ เป็นโครงสร้างประโยคที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จำไว้ ถ้ารู้ 15 โครงสร้างประโยคนี้เนี่ย พูดภาษาจีนได้คล่องแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีคลิปสอนวิธีการ gen คำศัพท์และตัวอย่างประโยคจีนด้วยตัวเอง ด้วยการใช้ AI ค่ะ มาดู step 4 กันต่อเลยค่ะ ฝึกพูดคุยกับ AI เสมือนมีเพื่อนจีนหรือติวเตอร์จีนติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา โบก็จะมีเป็นเอกสาร e-book เป็นวิธีการ prompt AI ให้นะคะ อันนี้ไม่ยากค่ะ ทุกคนดูตามคลิปแล้วก็ลองเล่นเองได้เลยนะคะ จะมีทั้ง AI แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเป็นแอปที่บัวเลือกมาแล้วว่าฟีเจอร์นี้ของแอปนี้เนี่ยใช้งานง่ายเหมาะกับผู้เริ่มต้นนะคะ เขายังมีโหมดอื่นๆอีกด้วย แต่ว่าบัวดูแล้วเนี่ย
อันดับแรกทุกคนโหลดแอป Learn Chinese มาก่อนนะคะ
คำศัพท์และวิธีการเรียนอาจจะยากเกินไปนะคะ
แล้วก็กดไปที่เรียนประโยค
แต่ถ้าเพื่อนๆได้เรียนมาสักระยะหนึ่งแล้วจะลองไปเล่นโหมดอื่นๆของเขาแอปนี้ก็ใช้ได้ดีเลยค่ะ โอเค เรามาดู step 5กันต่อเลยนะคะ สื่อสารอย่างมั่นใจ ฝึกด้วยตัวเองต่อไปอย่างต่อเนื่องแบบ lifelong learning เลยนะคะ เพราะการเรียนภาษาเนี่ยเราจะต้องได้ฝึกได้ใช้ทุกวันไม่อย่างนั้นเราจะลืมนะคะ
บัวอยากจะแชร์อีกหนึ่งอย่างนะคะคือประเ
บทนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นการให้กำลังใจแล้วก็เป็นการปรับ mindset และแนะนำแหล่งและ community ที่ทุกคนสามารถไปลองฝึกใช้ภาษาจีนจริงกับคนจีนจริง ๆ ได้ค่ะ บทสุดท้ายก็จะเป็นโบนัสนะคะ ซึ่งโบนัสเนี่ยบัวจะเพิ่มให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าบัวเจอว่ามี AI ตัวไหนที่ปังๆกว่าเดิม หรือมีตัวไหนอัปเดต หรือมีข้อมูลอะไรที่บัวคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนช่วงเริ่มต้นเนี่ย บัวก็จะเอามาใส่อัปเดตให้ในไฟล์เรื่อยๆเลยนะคะ